พี่ๆนะคะที่ใช้รถเก๋งรถกระบะแคปรถกระบะสี่ประตูรถ เอส ยู วี รถเจ็ดที่นั่งนะคะ วันนี้นะคะพี่ไม่ต้องกังวลว่าเบาะรถพี่จะเก่าไวอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะว่าเรามีชุดหุ้มเบาะรถยนต์แบบสวมทับของ Redcar วี ไอ พี ค่ะ เมื่อก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่อยากให้เบาะรถเนี่ยดูใหม่หรือว่าดูมีแนวน่ารักแนวเท่แนวสปอร์ตนะคะ พี่จะมีทางเดียวก็คือต้องไปให้ร้านหุ้มเบาะใหม่หรือเบาะออกแล้วก็เสียเงินหลายบาทนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้สะดวกสบายขึ้นเยอะแล้ว เพราะว่าเรามีชุดหุ้มเบาะรถยนต์ค่ะ พอใส่ไปแล้วนะคะ เราจะช่วยให้เบาะรถเดิมเนี่ยไม่เก่าไวแล้วเราก็ยังได้ดีไซน์เบาะใหม่ที่สวยๆอีกด้วย มีให้เลือกทุกแบบทุกแนวเลยไม่ว่าจะน่ารักเรียบหรูเท่สปอร์ตนะคะ กับงบการจ่ายแค่หลักพันเท่านั้นค่ะ หรือว่าถ้าพี่ๆนะคะ ที่ดูอยู่กังวลว่าซื้อมาแล้วก็จะใส่ไม่เป็นหรอกติดตั้งยากยุ่งยากนะคะ ไม่ต้องกังวลข้อนี้เลยนะคะหนึ่งเลยคือเรามีวิธีการติดตั้งให้ทั้งวิดีโอแล้วก็เป็นคู่มือด้วย ไม่ต้องกังวลจริงๆนะคะ เพราะว่าผู้หญิงคนเดียวเนี่ยก็สามารถใส่ได้ไม่ต้องรื้อไม่ต้องถอดเบาะเดิมออกสักนิดเลยค่ะ แล้วส่วนเรื่องของคุณภาพนะคะ จ่ายแค่หลักพันแล้วงานจะตรงปกไหมคุณภาพงานจะดีไหมพี่มาดูงานใกล้ๆได้เลยค่ะของเรานะคะ เป็นหนัง พี ยู เกรดพรีเมียมบางรุ่นก็จะเป็นหนังนาป้านะคะ feeling ดีมาก หนังนุ่มผิวสัมผัสดีนะคะ การตัดเย็บประณีตแน่นอน หรือว่าถ้าพี่ๆชอบแบบหนังผสมผ้านะคะ ระบายอากาศดีๆ แบบนี้ ร้านเราก็ตอบโจทย์ค่ะ ถ้าอยากได้นะคะ พี่ๆคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่ากดดูไลฟ์สดรับโปรโมชั่นตอนนี้ได้เลยค่ะ